สวัสดีทุกท่านครับ Shock Shop มาแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะวันนี้กลับมาชมรีวิวนาฬิกาอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานของปี 2020 ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนแปลงมากมายของทาง Edifice นะครับ Edifice กับ Casio นี่คือเจ้าของเดียวกันนะฮะ Casio นี่คือบริษัทแม่นะครับแล้วก็ Edifice ก็คือลายสินค้านะครับเดี๋ยวหลายๆคนจะงงนะฮะ หลังจากนี้ผมขออนุญาตเรียกว่า Edifice แล้วกันนะฮะ Edifice เนี่ยนะครับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าตามปกติแล้วนะครับEdifice กับทีมรถแข่ง Formula 1 นะครับมีการผลิตนาฬิกาออกมาเรื่อยๆนะฮะในทุกๆปีซึ่งทุกๆรุ่นที่ผลิตออกมา จะมีการผลิตแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหรือว่าหลายๆคนเรียกว่ารุ่น Limited Edition นะครับ1ปีก็จะผลิต1รุ่นนะฮะซึ่งปริมาณจำกัดแต่เขาไม่ได้เขียนบอกนะฮะว่ารุ่นนี้ผลิตมากี่เรือนกี่เรือนนะครับแล้วปีถัดมาก็จะผลิตอีก1รุ่นนะครับปีถัดมาผลิตอีก1รุ่นเรื่อยๆแต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นปีของ 2020 นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นรุ่นที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทีม แข่งรถ Formula 1 นะครับรวมถึงตัว Edifice ด้วยนะฮะ หนึ่งที่เปลี่ยนมีข้อเดียวแหละที่เปลี่ยน <laughs> จะหนึ่งทำไมนะที่เปลี่ยนเลยนะครับที่เปลี่ยนเลยนะฮะหลายๆคนจะคุ้นเคยกับชื่อของ Edifice นะครับ Scuderia นะฮะ Toro Rosso ใช่ไหม Toro Rosso นะครับของ Edifice นะฮะซึ่งก็เป็นชื่อทีมของนักแข่งรถ Formula 1 ที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับหลายๆยุคที่ผ่านมาเนี่ยก็ร่วมงานกับทาง Casio มาเนี่ยหลายเรือนหลายแบบพอสมควร แต่ปีที่แล้วนะฮะปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยทีมนี้นะครับเขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อจาก Scuderia Toro Rosso นะฮะซึ่งเปลี่ยนเป็น Scuderia AlphaTauri นะฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะแต่ผมคิดว่าน่าจะออกเสียงประมาณนี้นะฮะเปลี่ยนเป็น AlphaTauri นะฮะซึ่งก็ถือว่าออกเสียงยากเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณไปเห็นเฮ้ยทำไมมันปลอมปะวะทำไมมันไม่ใช่ชื่อทีมนี้นะคือบอกให้รู้เป็นความรู้เป็นในๆว่า ปี 2020 เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น AlphaTauri แล้วนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างวัสดุเป็นยังไงความสวยงามเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันถ้าเรื่องของกล่องนะฮะแน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่น limited เราต้องให้ดูกล่องนิดนึงเมื่อกี้ต้นคลิปถ้าใครยังไม่ดู กอกลับไปดูก่อนกลับไปดูต้นคลิปก่อนกล่องก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะก็จะเป็นกล่องทรงยาวๆใส่นาฬิกานอนมาเลยลักษณะแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ทำได้ดีสำหรับนาฬิกาที่เป็นสายหนังแบบนี้ในการสายหนังเนี่ยไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปใส่แล้วทำให้สายมันหักเป็นวงกลมนะฮะกว่าจะไปถึงมือลูกค้าเนี่ยบางทีมันมีรอยแตกของสายอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ มีรอยแตกแน่นอนครับ ต่อให้สายแบบนั้นจะแพงขนาดไหน ถ้าเป็นสายหนังแท้นะมีรอยแตกแน่นอน ซึ่งเวลาเขาทำแพ็กเกจมาเป็นรูปทรงนอนยาวๆ แบบที่เห็นต้นคลิปเนี่ยนะฮะเนี่ยแบบเนี้ยมันก็จะเป็นการ save นาฬิกาให้แบบดูใหม่ตลอดเวลานั่นเองนะครับอันนี้ นิดนึงนิดนึงเป็นเกร็ดนิดนึงนะครับ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้เนี่ยนะฮะก็ให้สายมาสายเดียวเส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวก็จะเป็นสายหนังสีกลมเลยนะฮะเขาไม่ได้เขียนบอกกันนะฮะว่าทำไมถึงใช้เป็นสีกลมนะครับ แต่ว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นสีดำแดง สีดำน้ำเงินอะไรประมาณนั้น รุ่นนี้เนี่ยปี 2020 เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีกลมทั้งเรือนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีกลมทั้งเรือนเลย แล้วยังให้มาเป็นสายหนังอีกนะฮะแต่ feel ต้องบอกว่าเห็นหน้าปัดเนี่ยก็ มันก็ยังมีความคล้ายเรือนไมล์ของรถฟอร์มูล่าวันอยู่ดี คือดูยังไงเขาก็ นักออกแบบเขาเก่งนะออกแบบ Edifice เนี่ยออกแบบทำให้เรามีความรู้สึกว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ย เฮ้ยมันคือรถแข่งเลยว่ะมันคือ feel แบบรถแข่งเลย ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะอ่ะลองเพ่งดูนะครับลองเพ่งดูผมสะกดจิตทุกคนนะฮะเนี่ยลองดู เห็นไหมมันจะมี feel แบบนาฬิกาที่เป็นรถแข่งหน้าปัดเรือนไมล์นะครับซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ยังมีคอนเซปต์ของทาง Casio ที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยว่าเป็นความรวดเร็วที่ฉลาดล้ำหรือเป็นความฉลาดล้ำที่รวดเร็วอะไรสักอย่างก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าทำออกมาแล้วมันสื่ออย่างนั้นจริงๆ อันนี้คือไม่ได้เชียร์ไม่มีสปอนเซอร์แต่จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวัสดุก่อน สายหนังนะครับ ตรงนี้เป็นสายหนังแท้ 100%นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีกรมนะฮะ เป็นสีกรมมาท่านี่แหละ สีกรมเลย สีกรมกางเกงนักเรียนม.ปลายอ่ะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงสายเนี่ยนะฮะเขาจะสลักไว้นะฮะเป็นชื่อทีมใหม่นะฮะ Scuderia AlphaTauri นะฮะ ถ้าผมอ่านผิดเนี่ยบอกได้นะฮะ แต่ผมว่าน่าจะแบบนี้แหละนะฮะ Scuderia AlphaTauri ก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกเลยว่า เอ้ย รุ่นนี้เนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงของปี 2020 นะ ซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมไม่รู้ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคือใช้ชื่อทีมแบบนี้นะครับ เป็นนาฬิการุ่น limited ของปี 2020 ผมเอามารีวิวช้าไปไหมวะ ไม่ช้านะ <laughs> นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย จุดเด่นความสามารถโคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าผมจะพูดแค่ความสำคัญบางส่วนแล้วกัน อาจจะพูดไม่หมดนะครับ ถ้าใครอยากจะลองเล่นเนี่ยก็ลองไปกดเล่นดูนะ ไปหาเล่นดู แต่ผมว่าไม่น่าจะมีให้เล่น <laughs> นะครับ สายด้านหลัง นะฮะ Edifice เกือบทุกรุ่นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นสายหนังเนี่ยเขาก็จะใส่สัญลักษณ์ของ Edifice มาแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นโลโก้เขาอะนะฮะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสายหนังแท้นะครับ สายหนังแท้เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเฮ้ยสายหนังแท้นะ สายหนังแท้เป็นการตอกย้ำเข้าไปในจิตสำนึกของคนทั้งที่คนซื้อรู้อยู่แล้วว่าสายหนังแท้นะฮะ แต่เวลาจะใส่เนี่ยเวลายกมาใส่เนี่ยมันจะเป็นการตอกย้ำจิตสำนึกเข้าไปอีกเห็นไหมโอ้โหรายละเอียดโคตรดีนะครับ แล้วก็ สายก็จะให้รูมาประมาณนี้ ถ้าเกิดแขนเล็กหน่อยก็เจาะเพิ่มได้นะครับ เจาะเพิ่มได้ นะฮะก็วิธีการเดินด้ายเนี่ยก็จะใช้เป็นสีกรมท่าเช่นเดียวกัน ไม่ให้นาฬิกามันโดดเด่นเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวหน้าปัดมันมีสีขาวอยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสี เดี๋ยวผมดูนะสีกลมสีกลมเหมือนกันเลยนะครับ ตรงเข็มขัดสายอะไรต่างๆเป็นสีกลมทั้งหมด แล้วก็เป็นโลโก้ของทีม AlphaTauri นะครับ Scuderia AlphaTauri นี่คือชื่อทีมนักแข่งรถ Formula 1 นะครับ แล้วก็จะมีแท็กเล็กๆมาที่เกี่ยวมัดมากับสายของนาฬิกาเนี่ย เขียนว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยรุ่นนี้ความพิเศษ1แล้วนะฮะ นอกจากเรื่องของสายเรื่องของความ limited edition 2 ก็คือเรื่องของสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Mobile Link นะครับ หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ รองลงมาตัวอักษรเล็กๆตรงนี้นะฮะ World Time for 300 City หมายความว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถที่จะดูเวลาต่างประเทศได้ถึง 300 เมืองเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็น 300 เมืองที่สำคัญสำคัญทั่วโลก 300 เมืองนะไม่ใช่ 300 ประเทศ 300 เมืองนะครับ ก็ผมว่าคงจะเดินทางไม่หมดแล้วฮะ 300 เมืองก็เอาเป็นว่าเขามีมาให้ก็โอเคแหละนะครับ แล้วก็ feel ของน้ำหนัก ต้องบอกว่ามันมีความหนักพอสมควรหนึ่งแม้ว่ามันจะเป็นนาฬิกาสายหนังก็ตามนะฮะจริงๆนาฬิกาสายหนังเนี่ยมันจะเบานะแต่รุ่นนี้เนี่ยตรงตัวเรือนมีความรู้สึกว่าหนักมาก ถ้าผมถือแบบเนี้ย เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความหนัก หนักพอสมควรแล้วก็มันหนานะครับเนี่ยมันหนานะครับ วัสดุก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นการออกแบบหน้าตา ที่ feel limited ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะตามปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาที่เราเห็นถ้าเป็น G-Shock Edifice ต่างๆอะไรเนี่ยเขาจะเขียนชื่อเมนูเอาไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมด setting ต่างๆเนี่ยแต่อันเนี้ยรุ่นนี้เขาไปเขียนไว้ด้านหลัง ที่หลายคนบอกโอ้มันก็ใช้งานยากเลยพี่ คือเวลาเราใส่นาฬิกาเนี่ยเราไม่ได้กดมันอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมฮะ <laughs> กดกันอยู่ไม่กี่ปุ่ม ผมว่าก็ไม่ใช้งานยากหรอก แต่ว่าเขาก็คงมีเหตุผลแหละที่เอาไปไว้ด้านหลัง ถ้าเกิดเอามาไว้ตรงนี้มันดูรก ดูรกหน้าตามากแบบดูไม่มีเหตุผลเลยอะ่ะ ก็ไว้ด้านหลังแหละดีแล้วนะครับ แล้วก็รายละเอียดเยอะมากลองไปหาอ่านกันดูนะฮะ รวมถึงโลโก้ต่างๆ โลโก้ของ Edifice โลโก้ของทีมแข่งรถ แล้วก็เขียนปีด้วยนะ ว่ารุ่นนี้เป็น limited ของปีไหนเห็นไหมเวลาเพื่อนไปกินกาแฟที่บ้านเนี่ยโม้ได้แล้วนะว่ารุ่นนี้เนี่ยเฮ้ยของปี 2020 นะไม่มีผลิตแล้วนะ search ใน Shopee หามาเป็นร้อยเรือนเลย <laughs> ไม่มัน limited จริงๆนะ มันค่อนข้างที่จะ limited มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะผมอยากให้ลองมีไว้สักเรือน 2 เรือนนะครับ2เรือนเรือนที่ 2 ไว้ทำไมเอาไว้ขายต่อนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าปัดกันนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตพับสายลงนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าปัดชัดๆ สีด้านบนนะครับจะออกเป็นสีดำนะมันไม่ใช่สีกลมนะพูดถึงในตัวหน้าปัดนะครับออกสีดำๆด้านล่างก็จะไล่เฉดนะครับค่อนข้าง fade ออกมาเรื่อยๆให้เป็นสีขาวตรงนี้นะฮะแล้วก็รายละเอียดของทีมนะครับจะเขียน Scuderia AlphaTauri นะฮะแล้วก็ Edifice Casio และเขียนจุดเด่นสำคัญหนึ่งของรุ่นนี้คือ Sapphire Crystal นะครับ Sapphire Crystal ในที่นี้คือกระจกครับตัวกระจกรุ่นนี้เนี่ยเขาผลิตจากตัว Sapphire Crystal นะฮะซึ่ง เขาใส่สารเคลือบแสงกันสะท้อนลิ้นไม่พันเลยสารเคลือบแสงกันสะท้อนไว้แล้วด้วย เวลาที่เราดูในที่จัดๆเนี่ยยกข้อมือขึ้นมาเพื่อจะดูเวลาในที่แดดแสงจัดๆเนี่ยรุ่นนี้ก็เรียบร้อยนะฮะแก้ปัญหาเรื่องของการสะท้อนของหน้าปัดไว้เรียบร้อยโอเค ระดับหนึ่งเลยนะครับ ยอมรับตามตรงตามจริงฮะว่าผมไม่มีที่แล้วก็ไม่เคยใส่ด้วยรุ่นนี้ เอาเป็นว่าผมลองนั่งกดเล่นดูแล้วกัน แล้วก็จะรีวิวตามที่ ไปอ่านมาแล้วก็ที่ตัวเองพอทราบบ้างแล้วกันนะครับ รวมถึงนะครับแล้วก็ปุ่มกดต่างๆเนี่ยให้มาแค่ 3 ปุ่มเท่านั้นนะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็น mobile link ไงเราอาจจะเน้นเรื่องของการใช้งานต่างๆ ไปที่โทรศัพท์มือถือซะเป็นหลักนะครับเวลาที่เราเปิดบลูทูธมือถือไว้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมครั้งแรกแล้วนะครับเชื่อมกับแอปของ Edifice แล้วเนี่ยเชื่อมครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องเชื่อมแล้วนะนาฬิกาเขาก็จะเขาเรียกว่า generate เวลาเองนะครับอัตโนมัติให้มันตรงเองอัตโนมัตินะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งที่นาฬิกาที่ราคามันไม่ถึงหลักหมื่นนะมีได้นะฮะมีให้ได้นะครับแล้วก็หน้าปัดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำๆนะครับต้องบอกความรู้สึก feel เหมือนรถแข่งจริงนะ เห็นไหมคือการออกแบบครึ่งวงกลมต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นเรือนไมล์ของความเร็วของรถ Formula One น่ะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนสัญลักษณ์ของบลูทูธนะครับเอาไว้นะฮะเขียนว่าบลูทูธนะ ฮะแล้วก็มี รายละเอียดเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูพรายน้ำกันนิดนึงว่าพรายน้ำเป็นยังไงนะครับรุ่นนี้ ขออนุญาต ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับดับไฟก่อนนะฮะ ถ้าอยู่ในที่มืดนะครับโอเครุ่นนี้โอเคเลยรุ่นนี้พรายน้ำถือว่าโอเคนะครับเหมาะสมกับราคาที่ควรจะได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้มีเฉพาะที่ปลายเข็มเนาะมันก็จะมีตามตัวเลขต่างๆให้ด้วยนะครับโอเคมีไฟไหมลองดูเอ้ามีไฟ เอามือผมไปโดนปุ่มด้านล่าง นะฮะเนี่ย เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งขออภัยมือไปโดนปุ่มด้านล่าง นะครับนี่โอ้ ตัดพรายน้ำทิ้งไม่ได้เลยฮะไฟจะสว่างขนาดนี้ครับไฟตรงนี้เนี่ยเขาใช้2ดวงนะครับดวงแรกเนี่ยก็จะเป็นไฟที่มาจากมุมขวาล่างตรงนี้อีกดวงหนึ่งก็จะเป็นไฟที่ฝังอยู่ด้านหลังหน้าปัดนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ คือสว่างทั้งตัวเข็มแล้วก็ตัวที่เป็นดิจิตอลน่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือโอเคนะครับเรื่องไฟเนี่ยทำได้ work พอสมควรนะฮะ work พอสมควรเลยโอ้โหดูดีดูดี นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันข้างในกันนิดนึงไหมนะฮะผมคงไม่ได้เชื่อมมือถือให้ดูนะครับเพราะว่าลองโหลดแอป Edifice มาดูก็ได้ Edifice Connect ไม่รู้สึกลองโหลดมาดูนะครับแล้วก็ลองเล่นๆดูนะครับ เนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกนะฮะนี่คือในส่วนของนาฬิกาอย่างเดียวนะครับยังไม่เกี่ยวกับเวลาที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์ นะครับแล้วก็ดูเวลาต่างประเทศนะฮะ จับเวลาตั้งนาฬิกาปลุก ประมาณนี้เลย ก็จะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากกว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่พอจะทำได้นะฮะเพราะว่าฟังก์ชันส่วนใหญ่ที่เราจะเอาไว้ใช้เนี่ยก็จะไปอยู่ใน Mobile Link หรือว่าระบบของสมาร์ทโฟนหมดแล้วเวลาที่เราเชื่อมต่อกับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะก็ฟังก์ชันมีแค่นี้แหละ <laughs> นะครับฟังก์ชันมีแค่นี้แต่อยากให้มองว่ามันเป็นนาฬิกา limited มากกว่าคนไทยนี่ได้ยินคำว่า limited ไม่ได้นะโอ้ limited ทันทีเลยทีนี้ก็จะถามว่าแล้วมันราคาเท่าไหร่ limited นี้นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่พอดีรุ่นนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งมีโอกาสได้จับนี่แหละเดี๋ยวถ้ามีราคาแล้วก็ถ้าใครอยากจะถามก็ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาบอกราคาไปให้แล้วกันเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนิดนึงนะครับผมว่า ด้วยความที่ว่าฟังก์ชันมันเยอะมากอ่ะมันเยอะมากๆผมก็เลยไม่รู้จะไปพูดตรงไหนก่อนนะครับ ตัวเรือนเนี่ยตรงนี้จะเป็นกรมสีกรมท่านะครับตรงนี้เขาจะใช้เป็นวิธีการชุบนะครับชุบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่มันจะถลอกได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีสแตนเลสไม่ได้เป็นสีที่มาจากตัวโลหะเองนะครับก็ขนาดหน้าปัดนะครับเรือนนี้อยู่ที่46มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นขนาดหน้าปัดที่ไซส์กลางๆนะครับข้อมือขนาดไหนก็ใส่ได้หมดแต่ถ้าข้อมือกลางๆก็จะใส่สวยหน่อยนะครับบอกอย่างนั้นแล้วก็ความหนาของตัวเรือนต้องบอกว่ามีความหนามากครับแล้วก็หนักหนักหนักมากแล้วกันอ่ะผมให้น้ำหนักไปที่หนักมากแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขออนุญาตลองใส่ในบนข้อมือให้ดูนะครับว่า ถ้าใส่ข้อมือแล้วเนี่ย ถ้าใส่ใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะ feel ประมาณไหนนะครับลองดูนะ ลองดูนะ ผมไม่นี้ดีกว่าผม ขออนุญาตทาบให้ดูประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้ก็แขนผมค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเล็กไม่ใหญ่มากนะฮะ ก็ใส่ก็อาจจะไม่ได้ดูสวยมากเพราะว่านาฬิกามัน45มิลจริงๆมันไม่ใหญ่นะแต่ด้วยความที่ว่ามันหนา มันก็เลยให้ feel ความรู้สึกว่ามัน ใหญ่กว่าแขนไปหน่อยสำหรับผมนะ ใหญ่กว่าแขนไปหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าใครแขนใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับคือแขนไม่เล็กแต่แขนกลางๆในรุ่นนี้ใส่สวย นะรุ่นนี้ใส่สวย นะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครชอบก็ลองหาซื้อกันดูนะครับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับราคาไม่ถึงหมื่นบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบ ประมาณนี้ถามว่าสายสามารถเปลี่ยนได้ไหมถ้าเกิดว่าใส่ไปสักพักแล้วเบื่อ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการโชว์โลโก้ของทีมเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับคือสายนาฬิกาทุกแบบในโลกใบนี้เนี่ยเกือบที่ เปลี่ยนได้เกือบทุกรุ่นนะครับเพียงแต่ว่าต้องหาที่มันใส่กันได้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าไม่ซีเรียสกับโลโก้ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนได้เวลาที่เราเบื่อเบื่อนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้ผมฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปใหม่ๆก็แนะนำให้กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็ข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นในคลิปนี้สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกับผมได้ด้านล่างนะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อเนี่ยผมจะใส่ LINE แอดไว้ให้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ